ปัญหาฟ้องร้องมรดกเกิดจากอะไรทราบไหมฮะ เกิดจากการฟ้องแย่งกันในส่วนของเพิกถอนผู้จัดการมรดก ต่อให้พินัยกรรมตั้งคนนี้เป็น อีกคนนึงก็จะเพิกถอนว่าลายมือชื่อปลอม พินัยกรรมไม่สมบูรณ์ ผู้จัดการมรดกทำหน้าที่ผิด มันก็มีเต็มไปหมดเลยเนื่องจากอะไร จากคนที่ได้รับมรดกมันไม่มีทางที่จะได้เท่ากันอยู่แล้วสำคัญที่สุดคือเขาไม่เข้าใจเจตนาของเจ้ามรดก ว่าทำไมถึงจะให้นู่นให้นี่กับคนนั้นคนนี้ฉะนั้นแล้วพินัยกรรมที่ดีครับ ทำให้ไม่ต้องคิดผู้จัดการมรดกทำตามเหมือนวางแผนจัดการทรัพย์สินทุกอย่างเลย โดยเฉพาะสำคัญ เขียนยังไงให้เกิดความรู้สึกสร้างรักสามัคคีพี่น้องไม่คิดฟ้องร้อง อันนี้เป็นศาสตร์และศิลป์กฎหมายบังคับไว้ยังมีไม่เยอะ แต่เขียนยังไงให้คนที่ได้เนี่ยและคนที่ได้น้อยได้มากหรือคนที่ไม่ได้เนี่ยเขาเข้าใจและเขาเข้าใจว่าอันนี้เป็นทรัพย์สินของเจ้ามรดก แล้วไม่คิดที่จะเรียกคืนหรือเอาคืน เขียนยังไงพินัยกรรมสร้างรักสามัคคีสำคัญมากกว่าเขียนถูกกฎหมายหรือเปล่า เพราะไม่งั้นแล้วต่อให้คุณทำพินัยกรรม ยังไงก็มีคดีฟ้องร้องกันอยู่ดี และเพราะท่านเองแหละครับ ที่ทำพินัยกรรมให้ลูกหลานฟ้องร้อง เขียนไม่ดีฟ้องร้องกันและติดล็อก อย่าทำดีกว่า ให้เป็นผลของกฎหมาย แต่ถ้ารู้วันนี้ละ ท่านมาเรียนรู้วิธีการทำพินัยกรรมเพื่อสร้างรักสามัคคี อันนั้นเกิดประโยชน์สูงสุดครับ ใครอยากให้คุณพ่อคุณแม่ทำพินัยกรรมบ้างนะครับ ลองพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามา หรือว่าไม่ต้องทำละปล่อยแบบนี้ดูดีกว่า